ขอย้ำไว้ก่อนว่าการที่จะหนีอบายภูมิทั้งสี่คือการไม่เกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉานต่อไปนั้น ต้องกำจัดสังโยชน์คืออารมณ์ชั่วสามประการ ขอย้ำไว้ตอนนี้ก่อน ตอนต้นจะได้ไม่เฝือ หนึ่งที่มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ตาย ตัดทิ้งไป ให้มีความรู้สึกว่ามันจะต้องตายแน่ และไม่ประมาทในชีวิต คิดทำความดีต่อไป สอง วิจิกิจฉา ความสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ หันมากลับมาปฏิบัติในศีลให้แน่นอนและจริงจัง ฆราวาสเพียงแค่ศีลห้า หรือว่ากรรมบทสิบใช้ได้แล้ว สำหรับภิกษุสามเณรก็มีศีลของท่าน ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้ทุกคน ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมีความมั่นใจได้ว่า จะตายเมื่อไหร่ก็ตามที เราไม่ลงอบายภูมิกันแน่ สาม ศีลพตะประมาท มีการปฏิบัติในศีลไม่แน่นอน ไม่จริงจัง อันนี้ต้องตัดทิ้งไป หันมาปฏิบัติในศีลให้แน่นอนและจริงจัง ฆราวาสเพียงแค่ศีลห้า หรือว่ากรรมบทสิบใช้ได้แล้ว สำหรับภิกษุสามเณรก็มีศีลของท่าน ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้ทุกคน ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมีความมั่นใจได้ว่า จะตายเมื่อไหร่ก็ตามที เราไม่ลงอบายภูมิกันแน่ คำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ